สวัสดีครับ พบกับผมไคเปอร์อีกครั้งหนึ่งแล้ว วันนี้เราอยู่กันใน Minecraft How to Present ไคทัวร์ ฮ่า เหมือนเดิมก็หลังจากคราวที่แล้ว ผมก็ได้นำเสนอ เอ่อ อะไร Elytra Flight Challenge เวอร์ชันหนึ่ง สอง สาม ไป นี่ผมไปเจอมาอีก อ่า อาทิตย์นี้ผมขอนำเสนออีก นำเหนอเลย นำเหนอเลย อันนี้ อลังการแน่นอนคุณ อลังการ อลังการมากๆ ไม่ใช่แค่แบบการบินเหมือนแบบไอ้ Elytra Flight Challenge คราวที่แล้วที่แบบบินถึงจุด เออ แบบเขาเรียกว่าปลายทางใช่ไหม แต่อันนี้คือ มีมากกว่าหนึ่งเส้นทางในแมปเดียวแล้ว เราทำครบถึงจะชนะอะไรเงี้ยนะ ก็ชื่อแมปว่า ว่า ว่า ว่าแมปอะไรอะ Elytra Fall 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 This is Elytra Fall เนี่ย ถ้าสมมุติว่าเราตั้งเป็นโหมดง่ายเนี่ย เห็นไหม ก็จะขึ้นว่า Regeneration แล้วก็สามารถยืนได้ อ่า แต่ถ้าสมมุติว่าเราตั้งเป็นโหมด normal ก็จะไม่ regen แต่ยืนได้ โหมด hard เอ่อ จะ recommend เลยก็คือเลือดเราจะ regen แต่ถ้าเรายืนที่พื้นเราจะตายทันที เราแบบ normal normal ก่อนแล้วกัน โอเค คือเลือดไม่ regen เนาะ แต่ว่ายืนได้ เขาบอกว่าห้ามกด Elytra Fall by Pi สามหนึ่งสี่หนึ่งห้า Pi สามจุดหนึ่งสี่หนึ่งห้า นี้น่าจะชื่อ เอ่อ ไอ้นี่ไง อะไรนะ เส้นรอบวงปะ เส้นรอบวง แต่นี่มันสี่เหลี่ยมไม่ใช่เหรอ ช่างมันเถอะครับ เออ กฎก็คือ Never go up เอ่อ ห้ามเดินย้อนขึ้นมาประมาณนั้น ห้ามทำลายบล็อก แล้วก็ให้สะสม ก็คือให้เก็บขนแกะให้ครบเพื่อที่จะจบเกมนี้นะครับ โอเค กดเพื่อเริ่มเกม อ่า ตั้ง render distance ไว้ที่สิบ render distance ไว้ที่สิบ แล้วก็ graphic fast เอฟ ห้า Patch tab คือ best time เอฟ ห้า can help อันนี้ก็รู้อยู่แล้วตั้งแต่ไอ Elytra ก่อนหน้านี้ อันนี้คือห้ามกด โอเค กดทางนี้ก็ได้ โอ้ ว้าว สุดยอด นี่คือเหมือนว่าเขาทำแมปให้เป็นแบบยังไงอะ infinity ไม่รู้จบนะ ที่เรามองขึ้นไปนี่คือจุดด้านล่างของที่เรายืนนะ เออ โอ้ ทำไม โอ้ อ๋อ เราได้ jump boost อ๋อ เพราะว่าเราจะได้ โอ้โห มีสีเยอะมากคุณผู้ชม น่าจะสิบหกสีพอดีเป๊ะ ไหน ผมก็คงไม่สามารถนะที่จะพาทำได้หมดทุกอัน อ่ะ ผมพาทัวร์ดูแล้วกัน โอเค เอฟ ห้า can help อ้ายชน ก็เหมือนกับไอ Elytra Flight Simulator นะ เอ้ย ไม่ใช่ Flight Simulator Flight Challenge แต่ว่าอันนี้จะบินเรื่อยๆ แล้วไอ้ที่เราบินเรื่อยๆเนี่ยแหละ เราจะต้องหาวู อย่างเช่นอันนี้คือสี สีอะไรอะ มาเจนต้า ใช่ไหม เราก็ขนแกะไหนอะ ไม่ใช่ขนแกะอันตรงนี้ใช่ไหม แล้ว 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 แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าขนแกะตรงไหน อ๋อ เพราะว่าให้ render สิบ ผมว่าอย่างนี้แสดงว่า ไหนผมขอลองกด F ถาม F ถาม F ถามอะไร เอฟ สาม สิ เอฟ สาม ผมขอดูตรง เอ่อ ค่า x นะฮะ คุณผู้ชมดูค่า x นะ ค่า x ตอนนี้กำลังล่นลงมาแล้วนะ ถึง เก้าแปด แปด แปดแปด แปดเก้า เก้าสิบ เอ้า แปลกไหมคุณผู้ชมตรงที่ค่า x เอ้ย เราต้องดูค่า y สิ ไม่ใช่ค่า x โถ ใช่ไหม เราต้องดูที่ค่า y เออ ค่า y อยู่ที่ ถ้าสังเกตดีๆ เห็นไหมคุณผู้ชม ค่า y เราจะ ค่า y ตอนนี้เราลงมาแบบ ร้อยหกสิบ ร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบ ร้อยสามสิบ ร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด เก้าสิบห้า เก้าสี่ เก้าสาม นี่คือ เนี่ย อยู่ๆ ก็ขึ้นมาใหม่ ก็คือเราจะบินไม่รู้จบใช่ไหม จนกว่าเราจะได้เจอไอ้ขนแกะ ซึ่ง แล้วเมื่อไหร่เราจะได้เจอ โอ้โห วนเรื่อยๆเลยนะ เนี่ย ดูนะ ดูค่า y นะคุณผู้ชม เดี๋ยวผม เดี๋ยวให้ดูค่า y นี่คือค่า y แบบอยู่ที่ แปดสิบ แล้วนะ เนี่ย ขึ้นมา สองร้อย ใหม่ ก็คือ เหมือนเราจะตกแล้ว เหมือนเราจะชน แต่ว่าเราก็ เอออะ อืม เอ ทำไมตรงนี้มีสีเขียวมันยื่นลงมาอย่างเงี้ย เขาบอกว่าห้ามขึ้นไปใช่ไหม แปลว่าต้องมีสีเขียวทางลงอะสิ เดี๋ยวผมขอหาก่อนนะ หรือว่ายังไง ผมก็ เออ หรือว่ายังไง เดี๋ยวนะ เนี่ย มันจะเหมือนว่าเราจะกดด้านบนเห็นไหม มันจะมีช่วงที่แบบ จึ๊บ เนี่ย อันนี้คือ ยังไงอะ เขาห้าม ห้ามเรา เรา turn up ขึ้นไปแต่ อ๋อ นี่ไง นี่ไง ผมเห็นความแตกต่างแล้ว อุ๊ย ตกใจ ผมเห็นความแตกต่างแล้ว อันนี้เหมือน เหมือนมันมีสองอันปะ หรืออะไรยังไง ทำไม อันนี้บินเรียบ อันนี้เขาเรียกบินราบนะฮะ บินราบ คล้ายๆนกพิราบนะ ถ้าเรานกพิราบนี่จะไม่บินราบเหมือนที่เราบินเรียบนะ เออ แปดสิบ เห็นไหม เนี่ยอยู่ๆขึ้น สองร้อย อีกครั้งหนึ่งแล้ว แปลว่า เขาตั้งคอมมานด์ไว้ใช่ไหม ให้แบบ เราเอื้อ บินเรื่อยๆ แต่ผมอยากรู้ว่าไอ ไอเจ้า วูมันจะอยู่ตรงไหน ลักษณะวูจะเป็นยังไง เผื่อคุณผู้ชมเอาแมปนี้ไปไง คือผมพยายามหาวูให้คุณผู้ชมดูก่อนว่า เขาวางวูยังไง เดี๋ยวผม คือไม่ใช่เราทุบด้านข้างอย่างนี้นะคุณผู้ชม คือมันจะมีแท่นให้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมพยายามหา ผมพยายามหาให้คุณผู้ชมอยู่ เผื่อคุณผู้ชมคนไหนเอาไปเล่นไง จะได้ รู้ว่าเจ้าวู วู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 เป็นยังไง คือถ้าคุณผู้ชมเล่นแล้วแบบเปิดเสียงดังๆ คุณผู้ชมจะได้ยินเวลาแบบ ถ้ามันความเร็วมันถึงจุดที่แบบ ความเร็วมันถึงจุดที่แบบน่ากลัวแล้วอะ คือแบบมันจะดังฟิวเหมือนแบบ คุณผู้ชมนึกถึง อ๋อ นี่ไง ช้างผมโหลดเริ่มแหลกละ คือแบบถ้าคุณผู้ชมได้ยินเนี่ย เหมือนอารมณ์แบบเรา เรานั่งอยู่บนรถอะ แล้วพอเรานั่งสักพักเนี้ย เราอยู่บนทางด่วนหรือแบบไม่จำเป็นต้องทางด่วนก็ได้ คือที่ไหน แต่ว่าคุณผู้ชมไม่ต้องไปทำจริงๆนะ คือเหมือนแบบ เคยได้ยินไหมแบบเวลาแบบเรานั่งบนรถหรือแบบบนมอเตอร์ไซค์เงี้ย แล้วแบบอาอย่างบนรถเงี้ย แล้วแบบเราแอบแง้มกระจกนิดหน่อยอะ จะได้ยินเสียงฟู่เหมือนแบบลมมันผ่านหูเราอย่างรวดเร็วอะ ประมาณนั้นเลยอะ จริง ให้อารมณ์ประมาณนั้นเลย แต่ผมกำลังหาวูอยู่ เอ๊ะ เขาบอกมันจะเป็นแท่น แท่น แท่นยังไงล่ะนี่ อ่ะเจอแล้ว เจอแล้ว เจอแล้ว อ้าว ไม่ใช่เหรอ อันนี้คุณหลอกดาวเหรอ ใช่ไหม มันเป็นแท่นของสีขาวใช่ไหม โธ่ ปะโธ อืม มันเป็นแท่งของสีขาว แล้วจะเป็นยังไงนะ เออ ผมก็หาต่อไป หรือผมเคยแบบผ่านไปแล้วหรือเปล่า หรือว่ามันเป็นจุดสิ้นสุดของแมปอะไรเงี้ย ซึ่งเรายังไม่ถึงอะไรอย่างงี้ อ๋อ สีขาวมันหลอกเราโธ่ โอเค โอ้ย แล้วผมก็ยังหาต่อไป สะสมวูยังไง คือจะให้ผมเลาะจากด้านข้างงี้นะ ผมเลาะไปนานแล้วจริงๆคุณ เอ๊หรือว่ามันมีเส้นชัยของเขา โอ้ย เดี๋ยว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 อาจจะมีเส้นชัยของเขาหรือเปล่า เอ ผมก็ต้องหาให้เจอให้ได้ว่ามันเป็นยังไง อ๋อ นี่ไงออกมาแล้ว แล้วไงอะฮะ คือ ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง แล้วออกมาแล้ว แล้วยังไงต่ออะครับ เออ หรือว่าเราต้อง เออ เราก็ผ่านมาแล้วนี่ เออ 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 อืม นั่นดิ ผมก็งง อันนี้คือผม ผม ผมผ่านแล้วนะ ผม นี่ เฮ้ย ตกใจ ก้อนอะไรเนี่ย ก็อันนั้นนะฮะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะหาวูมาได้ไง แต่ก็ โอ้โห ถือว่าเป็นการฝึกนะ ก็ถ้าสมมุติว่า ผมก็เดี๋ยวลองไปเช็คดู อาจจะเป็นที่แมปเขาอาจจะบั๊กอะไรอย่างงี้ แต่ก็เนี่ยมันคือ มันคือการฝึกไอ้นี่ได้ดีเลยแหละ ผมว่าที่เนี่ยมันคือการฝึก Elytra ได้อย่างดีเลย เป็นแบบถ้าใครไม่ซีเรียสนะเรื่องแบบจบแมปอะไรเงี้ย ลองเล่นแบบปกติอะ เล่นแบบลองร่อนไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย ว่าแบบเออเราจะนั่นหรือเปล่าอะไรเงี้ย ผมว่าใช้ได้เลยนะสำหรับแมปนี้ ก็ขอบคุณครับที่ติดตามชม ก็ผมไคเปอร์ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ เออสวัสดีครับ เอาใหม่ อ่ะ ลาดีๆแล้ว ก็ขอบคุณครับที่ติดตามชม ก็ถ้าชอบกดไลค์นะ แล้วก็ถ้าใครอยากลองไปเล่นก็เล่นได้ ลิงก์ของแมปอยู่ที่ description เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค เจอกันใหม่คราวหน้าครับผม กับผมไคเปอร์ต้องขอตัวลาไปก่อน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย